ดูฮะมันหือขวางทางเลยนะ คนเขาจะวิ่งกัน
คนสวนมันก็เอาไม้ไปหมดเลย
เออ ทำไงวะเนี่ย มาจับหางลากไปเร็ว โอ้โหอยู่กลางถนนเลยนะมึงเนี่ย <laughs> ให้เฮียป๋องไล่ระวังหางมันนะน่าน่าน่าเตรียมพร้อมแล้ว
ต้นไม้ไม่ได้แล้ว
<laughs> เอ้ยไม่มีที่จะไปไง
เดี๋ยวหาไม้ก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไป ไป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 หาที่ไป ไปเลย ไอ้กลัวคนมั่งสิ <laughs> ไป
นักเลงเหรอ
เอ้ยทำไมไม่ยอมไปสักทีเนี่ยฮะ ยังมาขวางทางเขาวิ่งดูที่เนี่ย
ไม่ไปเอาไม้แหย่ตูดนะ
<laughs>
ไม้แหย่ตูดนะ
เอ้ย
เหมือนขาไม่มีปัญหานะ
เออ
ผมสันนิษฐานนะนะ
ไม่รู้ว่าเจ็บหรือเปล่าเอาเฮียป๋องจับหางวิ่งไปนู่นไป
ฮะ
จับ
เออผมถ่ายดีกว่ามั้งผม พอดีมือผมไม่ว่าง
เออเหรอ เออ โอ้
ตีไปแล้วมันไม่ไปหรอก
เฮียป๋องไล่เออไล่เฮียลงไปอันนั้นข้างล่างครับเพราะว่าเขาขึ้นมาบนถนนขวางทาง เนี่ยไม่ได้ทำร้ายนะนะก็ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่จะทำร้ายมัน
นะอ๋อนั่นแหละอันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่เราไม่ทำร้าย
แต่มันตีมือผมนะเนี่ย
อ๋อน่ะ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  <laughs> คุณนี่เอออะไรอะไรไป อ่ะอ่ะ
ใกล้ไปแล้วเนี่ย
ไปไป โอเคโอเคโอเคไป นี่ฮะไปแล้วไปแล้วเออขวางทางอยู่ได้
ไปนะเล็กไปลงไปนู้นนะเล็ก
ฮะ <laughs> คุณไม่ใช่ไม่ใช่
เล็กไปนู้น
เออ เออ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 ไปไป
เออนะเล็กไปนะเล็กไป
โอ้ <laughs> นาเล็กอยู่นี่คุณเออ ไป
ไป
อ้าวไปพอละ
นี่นี่นี่มาดูนี่
อ่ะเป็นไง
เมื่อกี้ฟาดเขานี่
อ่า
เราก็มัวเล็งแล้วเขาก็จะฟาดเตี้ยๆอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า อ่าเออเขาฟาดสูง
ฟาดสูงฟาบ
อืม
แสบเลย
อ่าแสบแต่ว่าโอเคนิ้วไม่หักก็ไม่เป็นไร
เนี่ยแดงเลยมันก็ถลอกนิดๆนะ
เออ เออนี่ว่าโดน
ลองเอาน้ำมาเลียดิเพราะว่าน้ำลายท่าน
เออ <laughs>
มีเอนไซม์
โอ้ยไปไปไป
เอาครับสวัสดีครับ
ไปเลยครับ